วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเติมศักดิ์บุญชื่น ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดนครราชสีมา พร้อมสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด นายธงชัยพูดเพราะ หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดและพนักงาน ร่วมจัดกิจกรรมตามโครงการจัดทำข้อเสนอ เพื่อกำหนดนโยบายและแนวทางการแก้ไขปัญหาเกษตรกร และการพัฒนาเกษตรกรรม จังหวัดนครราชสีมา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา ภายใต้กิจกรรมสนับสนุนการปฏิบัติงาน ของสภาเกษตรกร สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัด โดยมีนายอภินันท์ใจรื่น ปลัดอำเภออาวุโส เป็นประธานเปิดโครงการ ตามที่สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ
แล้วเราจะสู้กับเขายังไงอ่ะ ผมพูดแรงนะว่าเตรียมตัวจน
ได้มอบหมายให้สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัด
ผมก็เป็นเกษตรกรปลูกทุกพืชไม่ว่าข้าวมันสำปะหลังข้าวโพดอ้อย
ดำเนินการในการจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายแบบมีส่วนร่วม จากล่างสู่บน โดยรับฟังปัญหาความต้องการ
นะฮะ ผมทำมาทุกพืช
และข้อเสนอแนะ
ผมก็ต้องเตรียมตัวผมเหมือนกันว่าผมจะจนอย่างไร
แนวทางในการแก้ไขปัญหาภาคการเกษตรจากพื้นที่
ให้อยู่อย่างมีความสุข
โดยการเปิดเวทีรับฟัง
ให้อยู่ได้ในอาชีพของพี่น้องเกษตรกร
แบบมีส่วนร่วมนั้น สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครราชสีมา
เพราะฉะนั้นเนี่ย ประเด็นแรกนะฮะ
ได้จัดทำโครงการจัดทำข้อเสนอเพื่อกำหนดนโยบายและแนวทางการแก้ไขปัญหาเกษตรกร
เราต้องเพิ่มผลผลิตเรา ให้สูงขึ้นให้ได้
และการพัฒนาเกษตรกรรมจังหวัดนครราชสีมา ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมอำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา โดยมีหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง เกษตรกร ตัวแทนองค์กรเกษตรกรเข้าร่วมจำนวนกว่า แปดสิบ คน โดยข้อเสนอที่สำนักงานได้จัดทำตามกรอบแนวทาง รายงานผลการศึกษาด้านเกษตรอุตสาหกรรมชุมชน กับข้อเสนอเชิงนโยบาย เรื่องแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ แปรรูปแป้งฟาวมันสำปะหลัง และแนวทางการรายงานผลการศึกษา การแก้ไขปัญหาภัยพิบัติภาคเกษตรกรรม กับข้อเสนอเชิงนโยบาย แนวทางการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลัง โดยการใช้สารแคลเซียมคาร์บอเนตชนิดแขวนลอย ซึ่งเป็นกรณีศึกษาพืชเศรษฐกิจมันสำปะหลัง ที่กำลังเป็นประเด็นปัญหาอยู่ และในเวทีได้มีการนำเสนอองค์ความรู้เพิ่มเติม ในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคไวรัสใบด่างมันสำปะหลัง ที่แพร่ระบาดอย่างหนักในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา โดยนายเติมศักดิ์บุญชื่น ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดนครราชสีมา และมีเกษตรกรเสนอแนะในการจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายเพิ่มเติมในหลากหลายด้าน ซึ่งสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครราชสีมา จะได้รวบรวมประเด็นปัญหา และดำเนินการต่อไป โดยจะมีการจัดเวทีในลักษณะนี้ จำนวนสองครั้งเพื่อรับฟังแนวทางและข้อเสนอแนะในการจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายเพื่อพัฒนาเกษตรกรอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป
ใช้ประโยชน์ได้สูงสุด แต่เดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่เยอะแยะ เลยเป็นครู